สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพครับ ช่องโชคดีดอน ยูทูป นำสาระดีๆสู่ท่านผู้ชมครับก่อนนอนวันนี้ครับ ยี่สิบเอ็ด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก สองทุ่มสี่สิบห้านาทีครับมาพูดมาคุยกับพี่น้องอสม ทั่วประเทศนะครับ พี่น้องอสมครับตอนนี้ยังไม่รู้ว่า เงินค่าป่วยการอสมครั้งหน้าจะรับวันที่เท่าไหร่นะครับ การจ่ายเงินค่าป่วยการพี่น้องอสมครั้งหน้าก็คือ การจ่ายเงินค่าป่วยการ ของเดือนตุลาคมที่เรากำลังปฏิบัติงานอยู่นี้นะครับ ซึ่งก่อนที่เราจะได้เงินค่าป่วยการนั้นพี่น้องอสมก็จะต้องส่งรายงานอสมหนึ่งก่อน ซึ่งกำหนด วันส่งรายงานอสมหนึ่งก็คือส่งทุกวันที่ยี่สิบห้า ของเดือนนะครับเดือนนี้ก็อย่าลืมส่งนะครับ ตุลาคมสองห้าหกก็อย่าลืมส่งรายงานอสมหนึ่ง ทำไปตามหน้าที่ก่อน ส่วนวันจ่ายณวันนี้ณวันที่ยี่สิบเอ็ดตุลาคมสองห้าหกนี่ ยังไม่มีใครทราบนะครับว่าพี่น้องอสมเนี่ยจะรับจะได้รับเงินค่าบริการวันที่เท่าไหร่ในช่วงกลางเดือนพฤศจิกายน สองห้าหกหกนะครับ ซึ่งเป็นค่าบริการของเดือนตุลานะครับ สาเหตุก็เนื่องมาจาก กรมบัญชีกลางยังไม่ได้มีการแจ้งข่าว ออกมา ซึ่งโดยปกติแล้วนะครับ กำหนดการโอนเงินนี่ก็จะเป็นหน้าที่ของกรมบัญชีกลางทำกำหนดการโอนเงินออกมา โดยกระทรวงสาธารณสุขนี่ โดยกรมสบสเนี่ยจะต้องเบิกเบิกงบประมาณประจำปีก่อน เบิกงบประมาณประจำปีสองห้าหกเจ็ดซึ่งขณะนี้เป็นงบประมาณเป็นปีงบประมาณสองห้าหกเจ็ดนะครับเดือนตุลาคมเนี่ยเป็นปีงบประมาณสองห้าหกเจ็ดเดือนแรกของปีงบประมาณสองห้าหกเจ็ด ปีงบประมาณสองห้าหกเจ็ดเนี่ยจะมีอยู่สิบสองเดือนก็คือเริ่มเดือนตุลาคมสองห้าหกหก ไปจนถึงเดือนกันยายนพศสองห้าหกเจ็ด สิบสองเดือนนี้เขาเรียกว่าปีงบประมาณสองห้าหกเจ็ด ซึ่ง กรมสบสกระทรวงสาธารณสุขก็จะต้องเบิกงบประมาณจากสำนักงบประมาณมาได้ก่อน สำหรับจ่ายค่าบริการพี่น้องอสมพอเบิกมาได้ก่อนปั๊บก็ต้องแจ้งเรื่องไปยังกรมบัญชีกลาง หากกรมบัญชีกลางทราบแล้วว่ามีงบประมาณสำหรับที่จะจ่ายพี่น้องอสมแล้วเขาจึงจะทำปฏิทินออกมา ปฏิทินการดำเนินการขั้นตอนการเบิกจ่าย ค่าบริการอสมแล้วก็กำหนดวันโอนเข้าบัญชีพี่น้องอสมซึ่งตอนนี้ยังไม่เห็น ยังไม่เห็นข่าว จากกรมบัญชีกลางแจ้ง ออกมาว่า ค่าบริการของเดือนตุลาจะไปรับวันที่เท่าไหร่ในกลางเดือนพฤศจิกาทำนองนี้นะครับค่าบริการของเดือนพฤศจิกายนหกหกจะไปรับกลางเดือนธันวาคมหกหกเนี่ยรับวันที่เท่าไหร่ ของธันวาหกหกไปรับกลางเดือนมกราหกเจ็ดไปรับวันที่เท่าไหร่ตอนนี้ยังไม่มี ยังไม่มีกำหนดการออกมาจากกรมบัญชีกลางพอยังไม่มีกำหนดการออกมาให้เห็นณวันที่ยี่สิบเอ็ดตุลาคมนี้จึงยังไม่มีใครทราบว่าเงินค่าบริการครั้งหน้า ซึ่งจะรับในกลางเดือนพฤศจิกายนสองห้าหกหกนั้นก็ยังไม่ทราบว่าจะรับวันที่เท่าไหร่นะครับก็ต้องรอติดตามข่าวกันต่อไปนะครับ สำหรับ การจ่ายเงินค่าบริการนะครับก็จะได้รับ หนึ่งพัน ไปก่อนนะครับเพราะว่า กระทรวงสาธารณสุขกรมสบสก็จะต้องเบิกงบประมาณสำหรับจ่ายค่าบริการอสมนี่จากสำนักงบประมาณนี่ การเบิกเขาให้เบิกตามกฎหมายเดิมไปก่อนคือเบิกตามกรอบวงเงิน ตามพรบงบประมาณรายจ่ายปีงบประมาณสองห้าหกไปพลางก่อน นะครับถ้าเบิกตามกรอบรายจ่าย กรอบวงเงิน รายจ่ายตามปีงบประมาณสองห้าหกหกไปพลางก่อนนี่ ก็จะได้คนละพันไปก่อนนะครับเนื่องจากว่า พรบงบประมาณรายจ่ายปีงบประมาณสองห้าหกเจ็ดนี่สภาผู้แทนราษฎรยังไม่ได้ออกกฎหมายและยังไม่ได้ประกาศใช้ขณะนี้ยังอยู่ในกระบวนการการดำเนินการอยู่ ซึ่งประมาณปลายเดือน ธันวา รัฐบาลจึงจะ เห็นชอบร่างกฎหมายและก็เสนอกฎหมายเข้าไปยังสภาผู้แทนราษฎร สภาผู้แทนราษฎรก็จะเริ่มพิจารณาในช่วงมกราคมสองห้าหกเจ็ด แล้วก็จะ ไปพิจารณาวาระสองวาระสามในช่วงต้นเดือนเมษา สามสี่ เมษา คาดว่าจะประกาศใช้กฎหมาย สิบเจ็ด เมษา หลัง สิบเจ็ด เมษายน สองห้าหกเจ็ด นี่ จึงจะสามารถเบิกจ่ายงบประมาณตามพรบงบประมาณรายจ่ายปี สองห้าหกเจ็ด ได้ จึงจะเบิกจ่ายงบประมาณส่วนที่ตามกรอบวงเงินที่ได้รับจัดสรรปีงบประมาณสองห้าหกเจ็ด หลังจากนั้นจึงจะมีการตกเบิกต่อไป ในส่วนของพี่น้องอสมซึ่งก็ คาดว่าถ้าเร็วก็น่าจะได้ตกเบิกพฤษภา ถ้าเบิกมีขั้นตอนเยอะมีขั้นตอนหลายขั้นตอนตามระบบราชการ ก็คงไปได้มิถุนายนหกหกจึงจะได้ตกเบิกย้อนหลัง ในส่วนที่จะได้รับเป็น สองพัน นะครับระหว่างนี้ก็จะได้รับพันไปพลางๆก่อน ตามพรบงบประมาณรายจ่าย ปีสองห้าหกหกไปพลางก่อนนะครับ เอาละครับ วันจ่าย ที่จะมีขึ้นในเดือนพฤศจิกายนนี้ครั้งหน้าจะรับวันที่เท่าไหร่ถ้าเราได้ข่าวสารแล้วก็จะเริ่มมาก็จะรีบมาบอกพี่น้องอสมทันทีครับ สำหรับคลิปนี้ก็ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ